กระบวนการเรื่องนี้ผมไม่อาจจะเห็นด้วยเลยหลายคดีแล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้ดุลพินิจตามมาตรา 58 ยุติคดี ของผมเนี่ยท่านก็เชิญท่านนายกเศรษฐาไปสิ เปิดศาลแบบเปาบุญจิ้นหน่อยไม่ได้เหรอ ไปแสวงมาเสร็จแล้วเปาบุญจิ้นยังต้องพิจารณาแล้วมันจะมีคำหนึ่งเวลาเราดูเปาบุญจิ้นเปิดศาล
นั้นเนี่ยอัยการสูงสุดคือท่านอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
พอฟ้อง ครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้
ครับ
อาจจะมีความโยงใยอะไรการสั่งการที่ทำให้คุณพิชิตรอดพ้นจากคดีอาญาหรือเปล่า
ครับ
เคลียร์ปมนี้ยังไงฮะ
ข้อหนึ่งผมไม่รู้จักท่านชัยเกษมเลย ข้อสองผมอยู่ในเรือนจำ ข้อที่สาม กระบวนการทางกฎหมายมันไม่ไปถึงอัยการสูงสุด เพราะตำรวจกับอัยการเนี่ยพนักงานสอบสวนกับอัยการเนี่ยเห็นพ้องต้องตรงกันว่าผมไม่ผิด เขาก็สั่งไม่ฟ้องยุติคดีเสร็จเด็ดขาดได้เลย
มันไม่ใช่ว่าเห็นแย้งกันแล้วต้องไปให้อัยการสูงสุดได้
เห็นแย้งกัน
ตอบเป็นคนสุดท้าย
ขั้นตอนมันจะไปอย่างนี้อีกนะครับไปสู่ผบ.ตร. ผบ.ตร.ก็ไม่ได้เห็นแย้งแต่ถ้าผบ.ตร.เห็นต่างสิมันจะต้องมีคนชี้ขาดคืออัยการสูงสุด
แต่ขั้นตอนยังไปไม่ถึงตรงนั้น
มันไปไม่ถึงเพราะว่าสองหน่วยงานเนี่ย เราต้องเคารพนะครับว่าต้องถือว่าเขาเป็นองค์กรในกระบวนการยุติธรรมเพราะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพผมไม่ก้าวล่วงแต่ผมไม่เห็นด้วย ผมถึงเริ่มต้นรายการว่าวันนี้ผมมาพูดในฐานะบันทึกที่เห็นต่าง กลับบอกว่าแม้อัยการสั่งไม่ฟ้อง แล้วองค์กรอัยการเขาเป็นใครอ่ะ แล้วบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ย เขียนไว้เลยนะฮะเราต้องจำนะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์ ไม่ใช่กฎหมายจำกัดสิทธิ์ อันนี้เราต้องจำเลยเราเรียนกฎหมายเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายสูงสุดประเทศเนี่ยเป็นกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์เขาบอกเลยว่าตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษา ถึงที่สุดว่าบุคคลนั้นกระทำผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำผิดไม่ได้ ผมไม่เคยต้องคำพิพากษาในคดีอาญาเลย ไม่มีเลยคดีอาญา
แต่ศาลเอาประเด็นเรื่องคดีอาญา
คดีอาญาไม่เอา
ที่บอกว่าไม่ฟ้อง
คดีอาญากลับไม่เอา
ไปเอาคดีคำละเมิดอำนาจศาล
เอาส่วนที่เป็นโทษ ตามคำสั่งศาลฎีกาเท่านั้นทั้งที่คุณวรวิทย์รู้ไหม ตามมาตรา 27 ที่ผมเริ่มต้นตั้งแต่ รายการเนี่ยผมบอกเวลา มันมีคดีอยู่เรื่องทุกคดีเนี่ยมันจะมีสองเรื่องเรื่องกระบวนการ กับเรื่องพฤติการแห่งคดี กระบวนการเรื่องนี้ ผมไม่อาจจะเห็นด้วยเลยแล้วก็ผมไม่เห็นด้วยมาหลายคดีแล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้ดุลพินิจตามมาตรา 58 ยุติคดี แล้วบอกว่าฟังได้แล้ว คดียุบพรรค เราพูดกันแฟร์ๆให้คุณพิธาเขาพูดสักชั่วโมงได้ไหม
ให้เขาไปโต้แย้ง
ให้เขาพูด
ศาลก็ไม่เปิดโอกาส
แต่มีเพื่อนพวกสาผมก็เถียงมาบอกว่าถ้าให้พูดแล้วมันจะจุด คือให้เขาพูดได้ไหมแล้วก็บ่ายก็ให้กกต.พูด หรืออย่างคดีของผมเนี่ยท่านก็เชิญท่านนายกเศรษฐาไปสิหมายเรียกก็ได้อำนาจมี เปิดศาลแบบเปาบุ้นจิ้นหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่เปิดไต่สวน
เปาบุ้นจิ้นจะแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ยเปาบุ้นจิ้นศาลเปาบุ้นจิ้นยังจะต้องให้จันเจ้าอะไปหาแสวงหาพยานหลักฐาน ไปแสวงมาเสร็จแล้วเปาบุ้นจิ้นยังต้องพิจารณาแล้วมันจะมีคำหนึ่งเวลาเราดูเปาบุ้นจิ้นเปิดศาล นำตัวผู้ถูกกล่าวหามาอ้าวคุณจะว่ายังไงคืออย่าลืมว่า คดีนี้ฝ่ายตุลาการเนี่ย กำลังจะถอดถอนปลดนายกรัฐมนตรี นอกจากปลดนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ผมมีความเห็นว่าเหมือนใส่ตราบาป ผมต้องกราบขออภัยท่านนายกเศรษฐายิ่งเลยว่าท่านกลายเป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีจริยธรรม